ผมจะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรก ไปดูกันเลย อย่างแรกต้องขุดไม้ก่อนนะครับ น้องพิงเข้ามายัง
เอาแล้วพูดทำไม
เข้ามายัง
เข้ามาแล้ว
น้องพิน ขุดไม้เลย
เข้ามาแล้ว
อ้าว ได้แล้ว อ้าวครับนี่ สติ๊ก ชิป สติ๊ก อ้าว โอ้
ครับยังไงวะ ฮะ
เอ๊ะอะไร
เขาพิเศษ
รองเท้ามีปีกนะครับเนี่ยอันเนี้ย
พี่เกด พี่เกดครับยังไงอะ
ขุดไม้ครับเอาดิ
เนี่ยขุดแล้ว
หาครับเอา
เอ้าแล้วต้องทำยังไงถึง
อย่าพูดมากทำไปซะ ขออภัยนะครับ ครับผิด ได้แล้ว ดาบ แล้วก็ที่ขุด ได้แล้วทิ้ง เฮ้ยลืมคราฟหวานเลยอะ หวานเลย
พี่เกดแล้วพี่ครับไม่ได้อะ
เจ๊ได้หวานมาแล้ว
พี่เกดครับผมครับไม่ได้ครับ เราทำยังไงดีครับผมครับไม่ได้ครับ
หาที่อยู่กันเถอะ เฮ้ยนั่นมัน ป่าจังเกิลวะวะไปดูดิ เพื่อเราหาอาหารได้
นั่นไงวัว
ไหนอะ
ฮะ
อย่างแรกเลยนะครับเราต้องไป
นี่ไงวัว
หา
นี่ไง
อย่างแรกครับเราต้องไป หาหินก่อนนะครับแต่ผมจะเอาอาหารก่อน วิธีหาหินก็คือขุดลงไปแบบนี้นะ เนี่ยครับ การแตกแก้วการแตกแก้ว น้องพีนไปขุดไม้มาเยอะๆ
เอาไปยังคราฟไม่ได้เลยครับผม
โอ้โหเจอเหมืองครับผม น่าสนใจ
เหมืองครับถ้าเราเจอเราต้องระวังด้วยนะครับ
มีซอมบี้อาจโดนซอมบี้ตบตายห่าได้ครับ
ครับ ก็ เป็นได้ ก็
ทำเสร็จแล้วก็ต่อตัวขึ้นมาแบบนี้แหละครับ ทำโต๊ะคราฟแบบนี้นะครับ ใช่ครับ น้องพีนขุดเอาโต๊ะคราฟออกเราจะไปหาที่อยู่ใหม่กัน
เราจะไปหาที่อยู่ใหม่กันนะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวครับรอผมด้วย
ขุดไม้ก่อน ขุดไม้ไปเยอะๆเลย นี่ผมอัดวิดีโอครั้งแรกนะครับเนี่ย ถ้าเสียงอะไรมันเข้าไปก็ขออภัยด้วยนะครับ น้องพีนอยู่ไหน
กำลังขุดไม้อยู่ครับ
โอ้เจอแกะแล้ว น้องพีนหาแกะค่ะเลยพื้นที่เรียบๆอ่ะมีแกะเยอะ
นี่ไงแกะผม
เอาอาหารด้วย
ไม่มีอาหารมีแต่ขนแกะ
ฆ่าหมูดิ
ตอนนี้ผมกำลังทำอาวุธอยู่นะครับ ผมเตะไอ้คุณไปอยู่
มัวไม่ใช่ ไม่มี
ผมติดฮะ อะไรนะ ไม่มี
น้องพีนพี่เดินมาไกลแล้วนะ
อยู่ไหนอ่ะอุ้ยเจอแอปเปิ้ลแชะ
พี่มาไกลแล้วนะ
อยู่ไหน
ไกลแล้วล่ะที่รู้ว่าไกลจากน้องพีนมากด้วย
ไหนครับผมกำลังติดตามคุณอยู่ โอ้โห ไม่นะ ไม่ พี่เห็นอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยพี่อยู่ตรงนั้น
เห็นยัง เห็นพี่ยัง
ไหน ยังไง
น้องพีนนะเห็นพี่ยัง
ยัง เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ตั้งใจเขาก่อน
มาแล้วครับ เขาลีมาซา
ห้ามแย่ง แล้วก็เอา นี่ไปเผา
ทานตะวันสวยมากเลยครับ
ได้มาละ2 ชิ้น
ลูกผมเนี่ยผมยังไม่มีดาบเลย ตอนนี้เสียง ของเสียงมันก็ เสียงดังเกิน ขอประทานโทษด้วยครับ ถ่ายวิดีโอ
ไหนวิดีโอ เดี๋ยวเจอได้น้องพีน
ฮะ
ไฟได้นะอ้าว
ไม่ไฟครับ ไม่ไฟ ผมใจนี่ครับ
เดี๋ยวตบล่วงเลยเดี๋ยวเหอะตีพี่ก่อน
ไม่ครับ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่นะ
ได้แล้วครับ ไปแล้วพี่ไม่รอแล้วน้องพินช้าเองอะ
ฮะ
น้องพินช้าเองอะพี่ไม่รอแล้ว
นะ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่รอพี่เลยอ่ะ
อ้ายเหี้ยน่า
เดี๋ยวแกะครับ
น้องพินพี่เจอลาวาตรงนู้นด้วย นะ
พี่เกดอยู่ไหนวะ ยังไงเราก็หาพี่เกดเจอ
รู้ได้ไง
ไม่รู้ดิ
อุ้ยอุ้ยแหลก
เฮ้ยเจอหมู่บ้าน
ไหน
นู่นน่ะ
ไหนไหนไหนน้องพินอยู่ไหน
อุ้ยเจอหมู่บ้าน
ใช่
อุ้ย
พี่อุตส่าห์เดินมาน้องพิน
แต่ไม่เห็น
เป็นไงครับผมเจอหมู่บ้านแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โห
นะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยครับผม
เอ้ยห้ามจิกข้าวพี่น้องพิน
ไปที่นู่นก็ได้
เฮ้ยน้องพินพี่เคยไอเนี่ยลงไปในบ่อน้ำแล้วเจอชุดเกราะอะ
รู้ได้ไง
ชุดเกราะเพชรอะพี่เคยลงไปแล้วเจอ
หรอครับผม คุณ อยู่ไหนครับ
ไม่มี
เจออะไรบ้าง อุ้ยเจอเขาไปดูกล่องดิ โอ้โห ยอดเลยครับเอากางเกงในครับ
โอ้โหเยี่ยมมาเลยครับคุณมันช่วยจริงๆเลยครับเนี่ย
นี่ครับดูข้างหลังครับผมใส่กางเกงอยู่ครับข้างหลังนี่
เก่งเลย
กางเกงเหล็กครับลองดูครับนี่
โอ้ย เนี่ย
เอ้ย
เก็บตีม
มียาค่ะน้องพีน เราจะอาศัยอยู่ที่นี่กันนะฮะ
ใช่ใช่ พอตอนเช้าเราจะไปลงเหมืองกันนะครับ
จะอาศัยไปเรื่อยครับ เราต้องขอหมู่บ้านอยู่นะฮะ เก็บที่ก่อน
น้องพีนแกะอะไม่ค่า
นะ
ว้ายแมงมุมแมงสมุม
เราต้องเข้าบ้านก่อนนะครับ
มาพร้อมแล้วเข้ามาเอ้ยอุ้ยอุ้ยแลกกันเลย ตัวตัวเลยตัวตัว เฮ้ยพี่เจอเปอร์ว่ะ
โอ้ยเออเลยนะ
บัดดีเพื่อน บัดดีเปอร์โอ้ยเกลเพื่อนเกลไม่เอาไม่เอาไม่ไฟไม่ไฟ เดี๋ยวไม่อยากมีเหลืองอะ ไม่อยากมีเหลือง เอ้ยลูกพี่เราข้าวไว้หมดเลยงั้นนะ
อืม
ขอมั่งดิ
มีแต่หญ้า
NPC
เดี๋ยวขุดก่อนแล้วค่อยแบ่งไปโอเค
พูดเลย
ขุดให้หมดก่อน ขโมยจากหมู่บ้านไป
ขุดไว้หมดเลยว่าสุกไม่สุกขุดให้หมดครับ
เราเป็นคนใจ
โอ้ยแหลกแหลกแหลกหนีแล้วไปแล้ว